สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ก็ เราจะมานำเสนอสินค้าราคาพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่น T8 นะครับ แล้วพร้อมอุปกรณ์ของเครื่องก็คือจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของเครื่องนะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวจับซีลนะฮะอันนี้ก็ <coughs> ตัวจับ อันนี้ก็ปรับหน้าหินนะฮะ อันนี้ก็เป็น Angle Master สำหรับวัดองศาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ แม้แต่หินนะฮะ อันนี้หิน ปรับหน้าหินนะฮะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นอุปกรณ์จับ 6 ชิ้นนะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์จับ 6 ชิ้นที่ <coughs> Hand Tool Kit 806 ฮะ อยู่ในกล่องสวยงาม แล้วก็ มี ที่จับมีดสั้นมีดยาวกรรไกรแล้วก็ ซีลแล้วก็ขวานนะครับก็6ชิ้นสำหรับ ทำที่ เบื้องต้นที่ สามารถที่จะทำให้ครบวงจร เกือบจะครบวงจรนะฮะแต่ก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะมีตัวอันนี้เขาเรียกว่า BGM 100 BGM 100 คือตัวไว้สำหรับ ปรับ เขาเรียกว่ามีดนะฮะปรับมีดมีดบิ่นมีดเป็นมีปัญหาเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เข้าไปช่วย เพราะว่าตัวนี้จะไปช่วยอะไรครับ จะไปช่วยอย่างนี้ฮะไปช่วย กับตัวนี้กับหินเจียตัวนี้ครับ คือไปตั้งหินเจียตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็ มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะตั้งคมมีดได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัวอื่นนะฮะส่วนตัวอื่น จะเป็น multi jig multi jig ตัวนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าเวลาลับมีดเวลาลูกค้ามีดลูกค้าถ้ามีดโค้งโค้งโค้งเยอะๆโค้งโค้งมากโค้งน้อยใช้ตัวนี้เป็นตัวนะฮะแล้วก็เราจะลับมีดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็องศาก็จะเป๊ะฮะแล้วก็จะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือตัวเขาเรียกว่ามัน multi blade นะฮะส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัว support ตัว support ก็คือเป็นextend support ก็คือตัวเหล็กตัวนี้ฮะซึ่ง เหล็กตัวนี้ บางครั้งมันอาจจะสั้นไป แล้วเจอใบมีดใหญ่ๆ ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูเห็นไหมฮะ อันนี้ออกนะครับ แล้วใส่อันนี้ มีดจะใหญ่จะยาวแค่ไหน มีดใหญ่ยาวแค่ไหนก็สามารถที่จะ ใช้ได้ครับ ส่วน <coughs> ตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นก็อย่าง ที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็น rotting blade ฮะ rotting blade ก็คือตัวที่ทำหมุนให้หมุนฮะ ปรับหมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้ตัว rotting blade ตัวนี้ผมจะ ตัว แต่อันนี้ตัว Lashing Blade นี้เราแถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็มอเตอร์หินเจียนะฮะมอเตอร์หินเจียพร้อมการติดตั้ง พร้อมตั้งการติดตั้งมอเตอร์หินเจียนะฮะติดตั้งนะฮะ ครับผมแล้วก็ พร้อมกับน้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันสำหรับ เขาเรียกว่า น้ำมัน กัดสนิม เป็นน้ำยากัดสนิมนะฮะอันนี้เราให้นะฮะเราให้ฟรีแล้วก็ น้ำมัน ตัวนี้ น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันป้องกันสนิมเวลาเรารับงานเสร็จ เราใช้น้ำมันตัวนี้ได้เลยนะฮะอันนี้เราแถมให้ฟรีเหมือนเดิมครับผมจากราคาที่มันค่อนข้างจะเกือบแสนฮะตอนนี้ก็ดูที่ประมาณ 80,000 กว่าบาท สามารถที่จะสอบถามรายละเอียด กับเราได้เลยครับ เรายินดีที่จะให้บริการ วัน เราไป training ให้ถึงบ้านวันที่มอบสินค้านะครับ โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ใคร